สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map Skyfall นะครับ map นี้เป็น map PVP Hardcore ครับ ถ้าตกตายครับโดนฆ่าตายครับอ่ะมาเลยครับคลิปนี้ผมก็จะมา ทำการปลดล็อก พลังซุปเปอร์ไซย่าครับเป็นออร่าสุดเท่นะครับก่อนอื่นผมก็จะไปขอพรก่อนนะครับ คือเราจะต้องฆ่าให้ได้ครบ300นะครับก็คือเป็นแบบไม่ใช่ฆ่าครับพูดผิดครับ คือ เราจะต้อง ชนะ ให้ได้ครบ300นะครับเราถึงจะได้ออร่าตัวนี้นะครับจะเรียกว่าออร่านะครับเนี่ยครับกดตรงที่นะครับร้านค้านะครับแล้วก็ ดูที่ game pass ไม่ใช่สปรินไม่ใช่ออร่าเนี่ยครับนี่ครับตัวนี้ครับเนี่ยบวกเลือด 5% นะครับเนี่ยครับ300 คิงนะครับก็คือชนะ300ครั้งจะได้ ตัวนี้ไปใช้นะครับ ผมตอนนี้299แล้วนะครับไปเลย ไอเทมอาวุธที่ขี้โกงหรือโคตร OP อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ต้องขอโทษเลยครับถ้าผมไปฆ่าใคร ในคลิปนี้นะ ไอเทมอาวุธชิ้นนี้นะครับที่โคตร OP อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ทำ damage No 1หรือ No 2ก็ว่าได้ครับก็คือ กระบี่พันเล่มนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ Thousand Blade ผมตี off ได้ AGI 40% นะครับก็คือจะได้ความพิ้วนะครับตามหลักควรจะตี off ได้ damage สัก 20% จะโคตร OP มากครับเพราะว่า กระบี่มันเยอะนะครับเวลากดใช้ skill แล้วมันไกลแล้วมันยิงเร็วๆนะครับยิงรัวๆนะแป๊บเดียวตัวแตกนะครับมาไปกันเลยครับเหลือ1นาที30นะครับไม่รู้จะทันหรือเปล่าครับไปเลย นะ Titan Speaker ใช่ไหม Titan Speaker รอดู Titan Speaker กับ Titan TV Man ตัวแตกแล้วโอ้โหเมื่อผมอยู่ เขายิงแรงนะนี่ เดี๋ยวนะ ไปก่อนนะ จะได้ทดสอบไหมเอาข้างล่างแล้วกัน อันนี้บอทนะครับ เดี๋ยวนะผมเอาอันนั้น เอานี่เหรอเจี๊ยบนี่ปรากฏว่าไปยิงโดนตัวนึงนะครับเอา นี่ครับ ถ้าเรากดค้างแล้วเรากดปล่อย skill นะครับมันก็จะพุ่งแบบนี้ครับเนี่ย คนนี้ทำไมอยู่เฉยนะจ๊ะเฮ้บ เฮ้บนี่ครับถ้า damage เรายิงธรรมดาครับมันจะ ถ้าตัวหน้าเอา เฮ้ย หลอกเลย โอ้เจ๊เอ้ยเกือบตก เอ้ย เห็นไหมครับนี่กระบี่พันเล่มนะครับพลังกระบี่พันเล่ม นี่ครับเราก็ยิงอยู่ไกลๆเห็นไหมครับ ระยะ skill ไกลมากนะครับ นี่ครับผมก็เก็บ mana ก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ หลบครับแต่เขามาเรามาตีเอ้ยแต่เขามาตีเราเราก็หลบแบบนี้ครับนี่ใกล้ได้ละใกล้ได้ละไม่รู้จะฆ่าได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะครับเพิ่งจะลงมา เอ้ยไม่นะไม่เหลือมานานละ อีกทีหนึ่งตัวแตกตัวแตกเอ้ยตัวแตกไปแล้วไททันทีวีแมนเหรอลบลบ เอ้ยได้แล้วครับโอ้โห มา300แล้วครับโอ้โห คราวนี้จะแปลงร่างให้ดูนะครับหลังจากที่เล่นมานานนะครับแต่ผมก็แบบ โดยที่ว่าไม่ได้เล่นบ่อยนะครับก็แบบ จะขึ้นช้าเลยนะครับมา ได้มาแล้วครับถ้าเราได้มาแล้วใช่ไหมครับเราก็กดตรงนี้นะครับรูปร้านค้า แล้วไปที่ออร่านะครับ แล้วกดใช้นะครับนี่ Golden Bus นะครับบาย ได้มาแล้วนี่ครับเป็นเจ้าของแล้วนะครับตอนนี้ ผมจะเป็นไททันคาเมล่าแมนซุปเปอร์ไซย่านะครับเอ้า ทำไมเป็นล่ะ เดี๋ยวนะครับกดก่อน อุปกรณ์ ซุปเปอร์ไซย่าโอ้โหมันเท่มาก เดี๋ยวจะไม่เข้ากันนะครับ เมื่อเป็นไททันคาเมล่าแมน ผมก็จะต้อง ใช้ ทำไมห้องนี้มันน้อยล่ะเดี๋ยวจะมาปิดท้ายด้วย ไททันสปีกเกอร์แมนนะครับ เป็น มันก็ OP เกินไปครับเห็นไหมครับโอ้โห อ๋อนี่เป็นไททันสปีกเกอร์แมนธรรมดานี่ไม่ใช่ร่างที่เขาหมุนอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมกด เก็บร่างก่อนนะครับต้องบอกว่าเก็บร่าง แล้วก็เปลี่ยนเป็นไททันสปีกเกอร์แมน เลขซิมโบนะครับถ้าแบบนี้จะเรียกแบบนี้นะครับ ได้มาแล้วครับเป็นเมกะตีไม่เกิบ ตีไม่เกิบเดี๋ยวนะ ทำไมห้องมันน้อยอ่ะ ผู้เล่นต่างประเทศจะเล่นแบบนี้เยอะนะครับ เราบางทีเราจะเจนไปกับเจอผู้เล่นต่างประเทศเอาห้องเก่านะครับไม่เป็นไรครับ แบบนี้แหลกไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้รายละเอียดการแบบต้องพิถีพิถันในการแบบ แหลกหรือปิงมากครับปิง250ก็เล่นได้นะครับมา เดี๋ยวผมเลือก ที่ห้องเยอะๆก่อนนะครับเพื่อความ แบบฆ่าได้เยอะครับมาเดี๋ยวไปดูกันเอาตัวไหนดีครับ เป็นกลางคืนครับซูเปอร์ไซยาไททันคาเมล่าแมน คราวนี้ก็จะแปลงร่างเป็นเอาตัวไหนดีครับ ตัวสุดเท่แล้วกันครับส่งท้ายด้วยไททันอัปเกรดไททันทีวีแมนนะครับมาไปเลยใส่อุปกรณ์ครับ โอ้โห ซูเปอร์ไซยา ไปแล้วครับเหลือ2 นาที อันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับผมจะไม่ใช้เลเซอร์นะครับเลเซอร์ของไททันทีวีแมนร่างอัปเกรดจะ แรงปานกลางนะครับ ผมตีธรรมดาก็พอครับเพื่อความสุดเท่นะครับเดินไปอย่างสุดเท่นะครับ ผมก็ทำการฟันฮึบเอ้ยเอ้ย ฟันเอ้ยเอ้ยโอ้ยเขา damage หนักนะนี่โอ้ย เข้าไปปะทะที เลือดเหลือ ไปไหนครับไปไหนครับเอ้ยตัวแตก เอ้ย นี่ได้เปรียบฟันธรรมดาหัว เฮ้ยหาเลือดก่อนนะครับ <laughs> ไททันทีวีแมน จะบินไม่ได้นะครับ ของ map นี้นะครับ จะกระโดดได้อย่างเดียวนะครับ นี่ กลางคืนสวยครับโดดเป็นจิงโจ้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เอาคนหายเลยครับ งั้นผมก็จะฆ่าบอทให้ดูนะครับ มีคนอยู่ครับ ฮุบเราจะแย่งบอท เราจะแย่งบอทเอ้ย ฟันฮุบเอ้ยฟันดวลกับไททันคาเมล่าโลครับเอาขึ้นมาทำไม เฮ้ยฮึบเอ้ยอย่า ฮึบ คนนี้กำลังงงครับเอาบินนะ เอามานาหมดเฮ้ย ขอไปเอามานาก่อน โอ้โหบังอาจเอาไม่อาค่ะโดนทีบเฮ้ยมัด เฮ้ยโอ้โห บังอาจต่อยซุปเปอร์ไซย่าฮะเลยเฮ้ยไป หน่อย ฮึบ บังอาจอย่าหนีหนีทำไม ตามจริงไม่ต้องหนีก็ได้นะครับมันก็แป๊บเดียว หาเก็บขวดเลือดหรือขวดมานาเอาก็ได้ครับเดี๋ยวเรา เหลือ30วิแล้วนะครับ ซุปเปอร์ไซย่า เล่นเก่งไม่เก่งถ้าได้ร่างซุปเปอร์ไซย่าแล้วถือว่าได้ความเท่ เพิ่มขึ้น 100% นะครับ เฮ้ยแปลงร่างกันหน่อยครับ นี่ครับ เดินอย่างเท่ๆหวด หวด หวด มันจะดูแหลกนิดนึงนะเพราะว่าผมเข้ามาห้อง น่าจะห้องปิงนะครับ ของผู้เล่นต่างประเทศนะ ฮุด เป็นไงครับได้ที่หนึ่งโอ้โหนี่ตัว ชนะตัวเดียวนะครับ นี่ครับเป็นยังไงบ้างโอ้โหออกไปเลยนะครับ นี่ครับเป็นยังไงบ้างร่างซุปเปอร์ไซย่านะครับวิธีปลดล็อกเหมือนกันครับ ง่ายๆครับมั้งต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนเก็บ ชนะที่1ให้ได้ครบ300ครั้งนะครับถ้าได้300ครั้งอย่าลืม มากดที่ออร่านะครับแล้วก็ กดที่ Golden Bus นะครับแล้วเราก็จะได้ พลังซุปเปอร์ไซย่าแบบนี้ครับเอามากดใช้นะครับบวกเลือด 5% ครับเห็นไหมเห็นนะครับเนี่ย เลือดผมก็110นะครับ นี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ ร่างซุปเปอร์ไซย่าครับ <laughs> นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ map Skyfall นะครับ PvP Hardcore นะครับบอกไปก่อนนะใครยัง ไม่เคยเล่น map นี้นะครับเพราะว่าถ้าตก map ก็ตายนะครับ โดนฆ่าก็ตายนะครับเข้าไปอยู่กลางดง ระหว่าง damage มันซ้อนกันแล้วแบบถ้าเราไม่ล้มนี่ บินนะครับผมบอกไปก่อน นี่แหละครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ map Skyfall ครับเวอร์ชั่นร่างซูเปอร์ไซย่าครับออร่าตัวนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมกดให้ดูเอาทำไมกดไม่ได้ มันต้อง มันต้องกดปิดแปลงร่างอะ ใช่ครับนี่ครับตัวนี้นะครับ นี่ครับถ้าใครถึงเล่นได้ถึงคิงละ300ขึ้นอย่าลืมกดเอามาใช้นะครับฟรีครับนี่ครับก็ จะประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ ถ้าสนุกและชอบใจอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งด้วยนะครับ